สวัสดีครับ <coughs> มงคลชีวิต 38 ประการ มงคล 17 สงเคราะห์ญาติ ธรรมชาติญาติพี่น้องต้องมาก่อน อนาทรห่วงใยให้เกื้อหนุน เหล่าญาติมิตรย่อมพอใจในใบบุญ จะคอยป้องสนองคุณบุญบันดาล เมื่อทำดีย่อมมีผลกุศลส่ง ให้ดำรงยศศักดิ์มีหลักฐาน งานดำเนินก้าวหน้ามงคลทาน ทั้งตำแหน่งการงานย่อมมั่นคง แม้เกิดทุกข์ปัญหาหน้าวิตก กุศลบุญจะช่วยยกและเสริมส่ง มาดแม้นใครคิดร้ายไม่ซื่อตรง ทุกปัญหาจะดับลงอย่าหลงกลัว วรกรออนไลน์ครูเล็กลำปาง ดีไม่ดีอยู่ที่ใจเรา ถ้าใจเราคิดดีก็จะเจอแต่สิ่งดีๆ ถ้าเรามองในทางที่ดี ใจเราก็จะรู้สึกดี ถ้ากำลังใจดีสิ่งเลวร้ายก็จะคลี่คลายเป็นดี คนเราชอบพูดกันว่าวันนั้นวันนี้เป็นวันดี แต่ความจริงแล้วหากวันไหนเราอารมณ์ดีคิดทำสิ่งดีๆ วันนั้นแหละคือวันดีๆนะครับ